20ความคิดที่ทำให้เจลมีความสุขมากขึ้นค่ะแล้วก็ยังสามารถทำให้ทุกคนมีความสุขไปพร้อมๆกันได้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่เจลฮิวใจ EP ี10ค่ะและ EP นี้คือการอัดคลิปเพื่อขอบคุณ1 0 0 0 0หมื่น s ั b สค่ะ จะต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับ1 0,000ื่นซับนี้เป็นกำลังใจให้เจลมากมากเพราะว่าด้วยความที่เจลทำงานประจำอ่ะทุกคนมันจะไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ในช่วงสวั์อาทิตยเจลก็ทำงานพิเศษเสริมด้วยค่ะก็เลยทำให้เจลเนี่ยต้อง ใช้ความพยายามประมาณนึงในการทำา y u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  e e มากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะเป็นกำลังใจที่ดีให้เจลสุดๆเลยเจลให้กำลังใจทุกๆคนและทุกๆคนก็ให้กำลังใจเจลกลับมาไม่ว่าจะเป็นทั้งคอมเมนต์ทั้งการกดซับ ทั้งคำชมแล้วก็คำติต่างๆจะนํามาปรับปรุงทุกอย่างค่ะสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยก็คลิปที่แล้วเนาะจะมีการถามตอนท้ายคลิปแล้วก็ทุกคนดูจนถึงท้ายคลิปกันเยอะมากๆเลยค่ะเพราะว่ามีคอมเมนต์กันเข้ามาหลาย หลายอย่างเลยเกี่ยวกับหัวข้อว่าจะทำเกี่ยวกับอะไรดีหนึ่งหมื่นซับบางคนก็ขอ how to การใช้ชีวิตขอให้เจลถ่ายวอล์ขอให้เจลทำา30 fact about me ซึ่งสิ่งที่เจลสนใจก็คือ30 fact about me ค่ะ,ะเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเจลเนาะแต่เจลก็คิดว่าเจลอยากถ่ายแบบว่าติดไลฟ์สไตล์ทุกคนได้เห็นด้วยก็เลยคิดว่าเออ0 fact about me เนี่ยเป็นไอเดียหลักแล้วกันแล้วก็นำไอเดียนั้นมาต่อย,ยอดเนาะเจลก็คิดว่าเอ๊ะ เราจะทำอะไรดีล่ะที่แบบบ่งบอกถึงความเป็นตัวเจให้เพื่อนๆได้รู้จักเจมากขึ้นเนาะโจก็เลยนึกถึงว่าการที่คนคนนึงจะรู้จักกันเนี่ยเราต้องรู้ความคิดของกันละกันหรือว่าแนวคิดหรือปัชญาการใช้ชีวิตของกันละกัน อันนี้มันน่าจะลึกซึ้งแล้วก็ทําให้เราสนิทกันมากขึ้นค่ะเจลก็เลยคิดว่าจับไอเดียนั้นมาแตกเป็น20ความคิดที่ทําให้เจลมีความสุขมากขึ้นค่ะแล้วก็ยังสามารถทําให้ทุกคนมีความสุขไปพร้อมๆกันได้ด้วยค่ะหลายๆอันได้มาจากโค้ชฮิวจต่างๆในช่อง YouTube หลายๆอันได้มาจากหนังสือ หลายๆอันได้มาจากเพื่อนๆนที่พูดมาเราทําให้เจ้กลั่นกลองออกมาเป็นคําพวกนี้2ี่ความคิดนี้วนเวียนอยู่ในหัวเจ้ตลอดค่ะเวลาที่เจ้เจอเรื่องที่แย่แล้วก็ไม่สบายใจรู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่โอเคกับชีวิตแล้วคือเจ้ก็เป็นคนคนหนึ่งค่ะที่เป็นคนธรรมดาเลยเนาะที่รู้สึกหนอยรู้สึกเศร้ารู้สึกซึมเศร้าได้เหมือนกันคือไม่ใช่รู้สึกว่าเป็นโรคซึมเศร้านะแต่ว่ารู้สึกมันซึมมันเหนื่อย มันขี้เกียจอะไรเงี้ยอย่างที่เจ้าอัดไปคลิปทายังไงให้เลิกขี้เกียจเพราะเจ้าเป็นคนแบบนั้นเลยแล้วก็เป็นเจ้าแบบนี้เลยเจ้ถึง มีวันที่ไม่มีความสุขเหมือนกันค่ะต่อให้เจ้มานั่งพูดในเรื่องของพลังบวกการใช้ชีวิตแล้วก็การหิวใจแต่เจ้าก็เป็นคนหนึ่งที่มีความทุกข์ในหัวใจเหมือนกับเพื่อนๆเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราเป็นคอมมูนิตี้เล็กๆที่มาแบ่งปัน20ความคิดนี้กันดีกว่าไปหยิบเครื่องดื่มเย็นๆแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ มาถ้าพร้อมเรามาเริ่มกันเลยค่ะข้อแรกค่ะชีวิตเราเองรับผิดช,ชอบ100%คือความคิดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่เจ้าอายุ25ปีค่ะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนาะแล้วก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรปีชงปะแล้วก็ปีชงจริงตอนนั้นคือแบบแบบมีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตทั้งเรื่องการเงินเรื่องการงานเรื่องความสัมพันธ์ทุกอย่างแย่หมดแล้วเราก็ได้แต่ โทรไปปรึกษาเพื่อนอะทุกคนโทรไประบายทุกคนที่รู้จักในชีวิตเจลเนี่ยทั้งเพื่อนสนิททั้งพ่อแม่ทั้งใครก็แล้วแต่ที่เราจะระบายสิ่งลบๆในหัวใจเราให้เขาฟังได้เนี่ยจะโทรไปเล่าให้เขาฟังหมดเลยค่ะแต่เจลก็ไม่ได้เห็นประโยชน์อื่นนอกจากเราได้ระบายสิ่งแย่ๆออกไปอะแต่ประโยชน์อื่นก็กไม่ก็ไม่ได้มีอะเออแล้วเจลโทรไปถี่มากๆเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะทํายังไงกับชีวิตตัวเองดีตอนนั้นเราก็เด็กนะคะ จนมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเขาพูดกับเจอว่าชีวิตอะมันไม่ได้หมุนรอบตัวเราหรอกนะเขาพูดเจอคานี้มันทาให้เจอแบบโอ้โหเออจริงวะเราจะเอาทั้งหมดหมุนรอบตัวเราหรอวะมันไม่ได้มีอะไรเป็นหนังใจเราไปได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นหรอกก็ในเมื่อมันไม่มีอะไรเป็นหนังใจเราได้หนึ่งร้อเซนในเมื่อเราห้ามให้โลกหยุดหมุนไม่ได้ในเมื่อเราห้ามให้คนนั้นคนนี้ทําอะไรกับเราไม่ได้เราก็ รับผิดชอบตัวเราเอง100%่งร้วกากันฉันจะรับผิดชอบสิ่งที่ฉันทําวันนี้ฉันจะรับผิดชอบการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของฉันฉันจะรับผิดชอบทุกความรู้สึกที่ฉันรู้สึกอยู่อย่างแรกเลยคือตอนนั้นมันรู้สึกว่าตัวเราเองเบาไปเลยค่ะเพราะเราคิดแบบเนี้ยมันทําให้สายนั้นเป็นสายสุดท้ายที่เจะโทรไประบายให้เพื่อนฟังแล้วหลังจากนั้น ถ้าชีวิตเกิดวิกฤตหรือเกิดอะไรที่ไม่คาดฝันเจ้าจะไม่โทรไปงองแงกับใครอีกเลยเรารู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมันคือผลพวงที่เราทำมาจากอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีเรื่องการเงินบุญเวรกรรมอะไรก็เราแต่แล้วแต่ความความเชื่อส่วนบุคคลแต่มันทุกอย่างเกิดขึ้นย่อมมีเหตุปัจจัย เพราะงั้นมันเกิดขึ้นแล้วเรารับผิดชอบชีวิตตัวเอง100%ค่ะอย่ายโยนไปให้ใครอย่ายโยนไปให้แฟนอย่ายโยนไปให้เพื่อนอย่ายโยนไปให้พ่อแม่เพราะว่าโลกมันเป็นที่หมุนรอบเรานึกออกปะเราห้ามอะไรไม่ได้รับผิดช,ชอบตัวเองค่ะสิ่งนี้คือทําให้จะมีความสุขขึ้นเลยจะรู้สึกว่าฉันไม่ต้องพึ่งใครความสุขฉันไม่ต้องพึ่งใครเงินฉันไม่ต้องพึ่งใครความมั่นคงในชีวิตฉันไม่ต้องพึ่งใครเพราะฉันรับผิดช,ชอบชีวิตตัวเอง100%ข้อ 2. ค่ะถ้าเหนื่อยก็แค่พัก ชีวิตเราเบาสบายเสมออันนี้คือจะเรียกว่าประโยคปลอบใจตัวเองหรือเปล่านะแต่ว่าการพักในที่นี้ก็ไม่ได้พักแบบพักยาวนอนไม่เอาอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งที่เวลาที่เราจะพักอ่ะมันจะมีความรู้สึกว่าเราผิดอะไรบางอย่างเราจะรู้สึกว่าทำไมวันนี้เราพักวะเหมือนรู้สึกผิดอะ่ะแต่จริงๆเราพักได้ค่ะก็จะเอาคํานี้แหละปลอบใจตัวเองว่าถ้าเหนื่อยก็แค่พักพักกายแล้วก็ ค่อยไปสู้กันต่อชีวิตเรามันชิวชิวส,สบายอย่าไปหนักข้อ3ค่ะนอนทั้งวันได้มันไม่ผิดอันนี้คือบอกตัวเองในวันที่เราแบ่งเวลาให้ตัวเองได้นอนนะไม่ใช่ว่าแบบนอนไม่ทำเลยไม่มีแผนอะไรไม่ใช่ค่ะคือเจ้าเนี่ยจะจัดตารางให้ตัวเองสมมติว่า1เดือนมันจะต้องมีสักอาทิตย์หนึ่งที่เจลอนุญาตให้ตัวเองได้นอนพักนอนดูซีรีส์ทำอะไรไร้สาระอยู่ในห้องคนเดียว แล้วใช้ประโยคนี้เพื่อให้ทําให้ตัวเองไม่รู้สึกผิดเพราะว่าทั้ง30วันเราทํางานตลอดแล้วถ้ามีวันหนึ่งที่เรานอนดูซีรีส์มันจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพูดไปเลยว่านอนทั้งวันได้มันไม่ผิดเพราะว่าเราจัดเวลาให้ตัวเองแล้วเพราะงานใครที่รู้สึกผิดกับการนอนอยู่นะคะนอนทั้งวันได้ค่ะมันไม่ผิดค่ะชีวิตก็ต้องนอนบ้างเนาะข้อ4ค่ะโฟกัสไปที่ความสุข เพราะสิ่งไหนที่เราโฟกัสสิ่งนั้นจะใหญ่ขึ้นจริงเสมอคะ่ะอันนี้จะได้มาจากหนังสือมินิเฟสเลยคะ่ะถ้าเราโฟกัสที่ความจนความจนจะใหญ่ขึ้นถ้าเราโฟกัสที่ความทุกข์ความทุกข์จะใหญ่ขึ้นลองสังเกตดูนะคะถ้าเรานึกถึงแต่ปัญหาปัญหาต่างๆจะใหญ่ขึ้นในหัวของเราแต่ถ้าเรานึกถึงความสุขความสนุกความสุขและความสนุกนั้นก็จะใหญ่ขึ้นมันทําให้เราชิฟโฟกัสได้ง่ายมากมาก อันนี้เป็นความคิดที่เจลเอาไว้คิดเวลามันคิดถึงแต่ความเครียดคิดถึงแต่เรื่องที่มันควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบบอกตัวเองทังนทีว่าเฮ้ยถ้าเราโฟกัสแต่ปัญหามันก็จะมีแต่ปัญหาด้วยเรามาโฟกัสวิธีแก้ปัญหาดีกว่าป่ะอะไรอย่างเงี้ยเออมันทําให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยฮึบมีแรงแล้วก็ออกจากความทุกนั้นได้อย่างแบบเร็วแล้วก็อยู่บนหลักเหตุหลักผลด้วยอะคะ่ะ ลองเอาไปคิดกันดูนะข้อที่หค่ะถ้าโลกไม่ให้โอกาสเราเราก็สร้างโอกาสขึ้นมาเองเลยสิค่ะอันนี้คือได้มาจากเพื่อนคนหนึ่งที่พูดคุยกันในวันที่ฝนตกอยู่ใน MRT เราบอกเพื่อนว่าเออเราอยากทำในนี้นะแต่ว่าเออยังแบบไม่มีใครแบบรับเราไปทำเลยอะไรประมาณนี้เพื่อนก็พูดว่าถ้าไม่มีใครรับไปทำก็ทำเองเลยดีเี ขอแยกใช้คำว่ามึงกูเพราะแบบคุยกันแบบภาษาเพื่อนเพื่อนสนิทต,ตั้งแต่เรียนแล้วค่ะจูก,ก็แบบเออวะก็ถ้าโลกมันไม่ให้โอกาสเราเราก็สร้างโอกาสนั้นขึ้นมาเองสิถ้าเกิดว่าเรายังหาสถานที่เพื่อที่จะทําสิ่งนี้ไม่ได้ก็ไปนั่งหาก็ทําเลยท,ทาํทา,ท,าทั้งๆที่ไม่พร้อมนี่แหละท,ทาทั้งทงที่ไม่มีใครเห็นนี่แหละมันทําให้เราไม่รู้สึกว่าถ้าไมโลกใบนี้ไม่มีโอกาสให้ฉันเลย มันจะไม่เศร้าทุกคนมันจะรู้สึกว่าก็สร้างมันเองไปเลยสิข้อต่อไปพูดน้อยๆจะได้เก็บพลังงานไว้ลงมือทำอันนี้คือเอาไว้เบรกตัวเองเวลาพูดเยอะเกินละไม่ใช่ไม่ใช่ว่าพูดหน้ากล้องนะแต่หมายถึงว่าโมอะโม้ก็คนอื่นน่ะหรือว่าฟังคนอื่นโมอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าเออไม่ต้องไปพูดเยอะยิ่งพูดยิ่งทุกยิ่งพูดยิ่งรู้สึกว่า เกิดความคาดหวังเราไม่ต้องพูดอะไรหรือว่าเราทําอะไรอยู่เราแค่ลงมือทําไปเลยแล้วเรามีความสุขกับโมเมนต์เล็กๆ,ๆ,ๆนั้นเงียบๆคนเดียวก็ได้จะได้ไม่ต้องไปคาดหวังว่าถ้าคนอื่นเห็นแล้วเราทําไม่ประสบความสําเร็จไม่สําเร็จคนอื่นจะตราหน้าเราไหมคนอื่นจะนูนจะนี่ไหมอะไรเงี้ยก็เกิดแต่ความทุกข์เพราะฉะนั้นพูดน้อยๆแล้วก็ลงมือทําค่ะอันนี้ไว้บอกตัวเองเสมอเลยข้อที่7 พ่อแม่ทนุถนอมเราอย่างดีเพราะฉะนั้นเราควรได้รับแต่สิ่งดีๆเท่านั้นอันนี้ค่อนข้างปัจเจกบางครอบครัวก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้รับความรักจากคุณพ่อคุณแม่แต่จะเชื่อนะว่ามันจะต้องมีสัสังคมหนึ่งที่เขารักเราและยอมรับเราในแบบที่เราเป็นแล้วนุถนอมความรู้สึกของเรา เราทุกคนบนโลกสมควรกับการได้รับความรักค่ะรวมถึงตัวเราเองและสําหรับครอบครัวที่พ่อแม่เธอนุถนอมเรามาอย่างดีไม่เคยตีไม่เคยว่าไม่เคยดูให้กําลังใจแล้วคอยหนุนหลังเราเสมอเราก็สมควรได้รับแต่สิ่งดีๆไหมเราไม่ควรที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ตัวเราถูกทําร้ายทั้งร่างกายและจิตใจไหม คิดแบบนี้เราทําให้ชีวิตมีความสุขขึ้นมากในช่วงเวลาที่เรากําลังจะเอาตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับคนบางคนหรือสังคมบางสังคมที่ทําให้เรารู้สึกแย่กับตัวเราเองเราจะเบรกตัวเราเลยแล้วเราจะเอาตัวเองออกมาเราจะตัดคนบางคนออกไปจากชีวิตได้ง่ายมากที่เขาให้แต่ความทุกข์ไม่เคยให้ความสุขเราเลย ค้าเริ่มเอให้เชื่อสัญชาตญาณภายในอันนี้เจอได้จากตอนอ่านหนังสือมินิเฟสค่ะแล้วก็เริ่มทําสมาธิมากขึ้นเริ่มกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วก็ g รา u n d i n g กับธรรมชาติมันทําให้สัญชาตญาณภายในค่อนข้างชัดสังเกตสัญญาณบางอย่างได้ค่อนข้างชัดไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกแบบทุกคนเคยมี6เซ s น n ์มไหมคือเป็นความรู้สึกที่ว่าแบบเอ้ยวันเนี้ย จะต้องเป็นแบบนี้แน่เลยแล้วมันก็เป็นแบบนี้จริงๆหรือว่าคนเนี้ยจะต้องเป็นแบบนี้แน่เลยแล้วเขาก็เป็นแบบนี้จริงๆที่เนี่ยอยู่ไปแล้วแบบมันจะต้องโอเคแน่เลยแล้วพอไปอยู่ปุ๊บมันโอเคจริงๆสถานที่เนี้ยเราอยู่แล้วเราสึกแบบเฮ้ยอึดอัดไม่ค่อยโอเคอะแล้วมันก็ไม่โอเคจริงๆให้เชื่อสัญชาตญาณภายในตรงนั้นค่ะให้เชื่อมัน บางทีบางคนกำลังตัดสินใจอะไรบางอยู่แต่ว่าไม่เชื่อสัญชาตญาณตัวเองไปเชื่อคำพูดของคนอื่นไปฟังความคิดของคนอื่นทั้งๆที่สัญชาตญาณตัวเองเนี่ยแหละเที่ยงตรงที่สุดแล้วค่ะร่างกายของเราตัวของเราเนี่ยมันประกอบรวมกับประสบการณ์ทุกอย่างในชีวิตแล้วเขามีคลื่นบางอย่างที่มันรับจากข้างนอกเข้ามาร่างกายของเราเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งดินน้ำลมไฟอยู่ในตัวเราเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะมีซิกเซนหรือมีความรู้สึกที่ไวบางอย่างกับคลื่นบางอย่างที่มันไม่โอเคไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเรื่องเนี้ยิ่งถ้ายิ่งทําสมาธิบ่อยๆยิ่งอยู่กับตัวเองบ่อยๆยิ่งนิ่งบ่อยๆเนี่ยสัญญาณพวกนี้มันจะชัดมากๆแล้วเมื่อเราเชื่อเขาเมื่อเราลองเปิดใจที่จะทําตามสัญชาตญาณตัวเองเนี่ยชีวิตเราเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเบาสบายแล้วก็ไม่ต้องไปเชื่อความคิดของใครแล้วค่ะ เชื่อความคิดและสัญชาตญาณภายในของตัวเราเนี่แหละดีที่สุดเลยต่อไปค่ะถ้าเราไม่ชอบก็แค่เอาตัวเราเองออกมาก็ตอบมาจากข้อที่แล้วมันเป็นความรู้สึกที่ว่าหนึ่งเลยเนี่ยเราเราไม่ต้องเอาตัวเราเนี่ยไปผูกกับเรื่องดราม,มา่ามันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นเราไม่โอเคกับสถานที่ไหนเราไม่โอเคกับใครเราแค่เอาตัวเราเองออกมาค่ะ เพราะว่าเราจะโฟกัสแต่ความสุขเห็นไหมความคิดมันจะแบบมันจะวนมันจะมันจะเชื่อมกันนะคะเราเอาตัวเราเองออกมาค่ะแค่นั้นเลยเราไม่ต้องไปวนเวียนกับเรื่องดราม,มา่าเพราะว่ายิ่งเราโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นยิ่งใหญ่ขึ้นถูกไหมคะอมบอกตัวเองเสมอเลยว่าเราจะไม่อยู่ในสถานที่ที่มันดรามา่าเยอะๆเราจะไม่อยู่กับสถานที่ที่คนท็อกซิกเราจะไม่อยู่กับ สังคมที่ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองเน่เราแต่เราจะไม่เอาตัวเองไปพัวพันเราจะไม่เอาตัวเองไปดราม่ากับเรื่องนั้นลอยตัวเหนือดรามา่าแล้วก็เอาตัวเองออกมาเลยค่ะข้อที่10ค่ะเชื่อเสมอว่าเราจะผ่านมันไปได้ทุกเรื่องเลยอันนี้ได้มาจากโคชหนุ่มในรายการเดอะมันนี่โคชโคชหนุ่มเนี้ยพูดเกี่ยวกับการเงินค่ะเกี่ยวกับความมั่นคงว่าเราสามารถสร้างมันเองได้เวลาเราตัดสินใจเรื่องการเงินเนี่ยมันก็ ค่อนข้างสับสนวุ่นวายนิดหนึ่งเราก็จะขาดความเชื่อมั่นในตัวเองอะไรบางอย่างไปเพราะฉะนั้นค้นเหมือนก็พูดว่าไม่ว่าจะเกิดขึ้นอนะเราจะผ่านมันไปได้ลองมอง back กลับไปในอดีตมีหลายเรื่องที่เราก็ผ่านมันมาได้เหมือนกันทั้งทงที่ณนะวันนั้นเราก็คิดว่าเราจะผ่านมันไปไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันนี้เราจะผ่านมันไปได้เหมือนในอดีตค่ะเราจะผ่านมันไปได้เสมอ ข้อที่11ค่ะแล้วแต่จะคิดชีวิตคนระแบบอันนี้คือฮแท็ของปีนี้เลยเราทำอะไรอยู่เรารู้แก่ใจอันนี้เป็นความคิดที่ทำให้เจอรู้สึกว่าเบาสบายแล้วก็โล่งหัวมากคือเราทำอะไรอยู่เรารู้อยู่แก่ใจอ่ะใครจะมาพูดอะไรจะมาเบมจะมาอมองว่าเราเป็นยังไงก็เราแต่จะคิดชีวิตคนละแบบนึกออกปะรอยพ่อผันแม่ เออรอยพ่อพันแม่ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราทําอะไรอยู่ไม่มีใครรู้ว่าเราทําไปเพื่ออะไรไม่มีใครมารู้ว่าอดีตเราเป็นยังไงปัจจุบันเราเป็นยังไงทําไมเราถึงเป็นแบบนี้ทาไมเราถึงทําแบบนี้ทาไมเราถึงเลือกแบบนี้ใครจะคิดอะไรก็เราแต่จะคิดชีวิตคนละแบบคะ่ะคุณแม่เอาเลย <laughs> ต่อไปข้อ12ค่ะให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ในวันที่เรายากลำบาก็ตรงตัวเลยค่ะ อย่าไปให้ความสําคัญหรือให้ค่ากับใครที่ที่เขาไม่ได้ช่วยเหลือเราแล้วก็ทิ้งเราไว้ในวันที่เรายากลําบากเราโฟกัสเราให้ความสําคัญกับคนที่เขาให้กําลังใจเราดีกว่า13ค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นย่อมดีเสมออันนี้จะพูดบ่อยมากทั้งในทิกตอกทั้งในไอจทุกอย่างคือเวลาเจ้าเจอเรื่องแย่ๆเจ้าจะบอกตัวเองแบบนี้เลยนะว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นย่อมดีเสมอมันจะมีเรื่องดีอยู่ในเรื่องแย่เสมอค่ะข้อ14ค่ะเวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งเป็นคำพูดที่คลาสสิกมากๆใครก็พูดแต่บอกเลยว่าถ้าไม่เจอกับตัวไม่รู้จริงๆว่าเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งจริงๆค่ะไม่ว่าคุณจะคิดถึงใครอยู่อ,อกหักรักเขาหรือจะปวดจากการทำธุรกิจล้มเหลว ยอมรับตัวเองไม่ได้ถ้า5ปีแล้วภาพมันยังชัดจำได้ทุกอย่างทุกสิ่งคุณก็เก่งมากแล้วค่ะแต่ทำไมคุณไม่เอาความเก่งนั้นมาพัฒนาตัวเองเพื่อลืมสิ่งเหล่านั้นละ่ะคะมันง่ายกว่านะข้อ15ค่ะถ้ายอมเปลี่ยนโอกาสจะมี1% แต่ถ้าอยู่ที่เดิมโอกาสเท่ากับศูนย์อันนี้พูดรายิ้มเลยในวันที่เราอยากจะไปไหนสักที่อยากจะทำอะไรสักอย่างข้อ16ค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเลือกตัวเองไว้ก่อนไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะแต่ว่าเลือกรักษาน้ำใจตัวเองไว้ก่อนอะไรที่เราไม่อยากทำอะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันฝืนมันไม่มีความสุขเลือกตัวเองไว้ก่อนค่ะปฏิเสธคนอื่นบ้างก็ได้มีจุดยืนของตัวเองบ้างก็ได้การที่เราเลือกตัวเองไว้ก่อนเนี่ย มันมีความสุขอยู่แล้วร้อยเปอร์เซค่ะข้อที่สิค่ะวินัยคือการรักตัวเองที่ดีที่สุดมันคือการส่งสารคนในอดีตแล้วก็ผลักดันเราในอนาคตอันนี้ได้มาจากคุณซีเค่ะรายการอะไรแล้วเจจำไม่ได้แล้วอะแต่เขาพูดประมาณนี้แหละคือวินัยคือการรักตัวเองที่ดีที่สุดค่ะมันจริงมากเลยนะ เมื่อเราทำแล้วเราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆเวลาเราคิดแบบนี้ตอนที่เราต้องทําอะไรที่เราไม่อยากทำแต่มันต้องทาเพื่อบางอย่างมันต้องทําเพื่อไปถึงเป้าหมายบางอย่างไม่อยากแบบตื่นเช้ามาอ่านสือไม่อยากสรุปอะไรเลยแบบง่วงอยากนอนอยากดูซีรีส์เราก็จะคิดคํานี้ขึ้นมาเลยค่ะวินัยคือการรักตัวเองที่ดีที่สุดนะไม่ใช่การนอนการดูซีรีส์เด้ออันนั้นคือความสุขระยะสั้นคะ่ะลุกเลยลุกมาทําเลยเป็นเมจิกโมเมนต์เหมือนกันค่ะ 18ค่ะไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้เรายัางทำไม่ได้ทุกสกิลในโลกใบนี้จะเชื่อว่าฝึกได้ถ้าเราจะฝึกเป็นการให้กำลังใจตัวเองและให้รอยยิ้มเล็กๆกับตัวเองเหมือนมีคนมาตบบ่าอยู่ข้างๆค่ะเฮ้ยไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เธอแค่ยังทำไม่ได้เฉยๆถ้าเธอศึกษาเธอเรียนรู้เธอตั้งใจเธอทำได้เว้ยยังออกไหข้อที่19ค่ะ จัก,กรวานเคียงข้างเราเสมออันนี้อาจจะดูแฟนตาซีนิดนึงแต่ว่าเวลาเรามองไปบนฟ้าก,กว้างๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าฟ้ามันยิ่งใหญ่จังเลยตัวเราอะมันเล็กแค่นี้เองอันนี้เจ้าคิดว่าอาสจาจมารถเอาไปคิดได้สําหรับคนที่ไม่มีใครเคียงข้างหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่เหลือใครหรือไม่รู้จะขอกําลังใจจากใครเราแค่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วเห็นท้องฟ้าที่กว้างใหญ่แล้ว เรามีความคิดว่าเออไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่เราไม่ได้ทำตัวคนเดียวนะจัก,กรวาลเคียงข้างเราเสมอแล้วเราจะรู้สึกว่าเราเป็นลูกรักหรือเป็นคนโชคดีที่จัก,กรวาลพร้อมจะมอบสิ่งดีๆให้กับเราคือแค่คิดก็มีความสุขขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะและข้อสุดท้ายค่ะความคิดนี้เจะชอบคิดเวลาที่จะรู้สึกทอ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตแม่ง่ายอะไรนังหนาวะไม่อยากโตเล,เลยอะไรเงี้ยนั่นก็คือความคิดที่ว่าเราเกิดมาแค่90ปีค่ะทำไมถึงเ0เอาทำไมไม่ร้อยปีตอนอายุ90ก็ไม่น่าทําอะไรไหวแล้วสําหรับเจลนะก็เลยมีความคิดว่าเราอายุแค่90ปีแล้วเราเอามาลบกับอายุของเราในปัจจุบันเท่ากับเรามีเวลาในการใช้ชีวิตของเราเองเนี่ยอีกไม่กี่สิบปีงนะคะ แล้วคุณจะเลือกทุกอยู่อย่างนี้หรอแล้วตัวเราเองจะนั่งร้องไห้อยู่อย่างนี้หรอแล้วตัวเราเองจะซิโรราบกับความอะไรก็ไม่รู้อยู่อย่างนี้หรอจะไม่ลุกขึ้นมาสู้จะไม่ลุกขึ้นมาทําอะไรที่มันมีความสุขหรอบนโลกใบนี้มีอะไรอีกตั้งเยอะตั้งแยะในเมื่อเรามีเวลาอยู่แค่90ปีบนโลกใบน,นี้จะว่า90เนี่ยความจําก็น่าจะเริ่มเลอะเลือนแล้วนะ แล้วในวันนั้นที่เรานั่งติดเตียงลุกเดินไปไหนไม่ไหวเราจะมีความสุขเวลาที่เรามองย้อนกลับมานะปัจจุบันจริงๆใช่ไหมเป็นความคิดที่เจ้าคิดตลอดที่ตัวเองกำลังทุกข์แล้วก็ร้องไห้ค่ะจะรู้สึกว่าแม้แต่วินาทีเดียวอะเราก็ไม่อยากจะเสียไปเลยเราไม่อยากจะเสียไปกับความเสียใจ ความคิดแขน้นความโกรธหรือว่าเอาเวลาแม้แต่เซววินาทีเดียวเราไปคิดถึงคนที่เราไม่ชอบเราจะคิดถึงแต่ตัวเองขึ้นมาเลยเพราะว่าเวลามันเดินตลอดเวลาค่ะเพราะฉะนั้นโฟกัสแต่ความสุขแล้วความสุขจะใหญ่ขึ้น นี่คือ20ความคิดที่ทำให้ตัวเจลเนี่ยมีความสุขมากขึ้นในวันที่รู้สึกไม่ดีค่ะหวังว่า20ความคิดนี้จะช่วยให้เพื่อนๆมีความสุขมากขึ้นในวันที่รู้สึกไม่ดีเช่นกันนะคะอันนี้คือสิ่งเล็กๆที่เจลอยากจะทำตอบแทนเพื่อนๆที่มา subscribe เจลครบ10,000 subscribe ค่ะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะชมคอนเทนต์ สามารถเข้าไปที่ TikTok เจลหิวใจ IG เจลหิวใจหรือ Lemon Egg ai, เอ็เจลหิวใจได้เลยค่ะตรงนั้นเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์สั้นๆแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ด้านอื่นๆของเจลให้ไปติดตามกันนะคะทางในเรื่องของการไปเที่ยวนิทรรศการนิทรรศการดีๆที่เอามาแชร์เรื่องเพลงที่เจลชอบฟัง ไลฟ์สไตล์อื่นๆรวมถึงหนังสือที่เจลชอบอ่านแล้วก็เอามาย่อยให้เพื่อนๆถ้าอยากรู้จักกันมากขึ้นก็เข้าไปติดตามกันในนั้นได้นะคะสำหรับวันนี้เรามาแชร์กันนิดนึงค่ะ Have a good day ค่ะ